แนะนำตัวค่ะ น็อตค่ะ
ยาวค่ะ
พวกเราวง X0809 เจอกันที่นี่ครั้งแรก เพราะว่านัดเล่นรักบี้กันที่มาของวง X0809 นะคะ ก็คือก็นั่นแหละก็เริ่มแจมกัน แล้วก็จากการแจมที่สนามรักบี้ก็เปลี่ยนไปเป็นการแจมที่คอนโดพี่เอล
พอสุดท้ายแบบพอเล่นไปเล่นมา อยู่ดีกลับมาเฉยเออกลับมาเฉย
ซีเรียสเฉย แล้วก็
แล้วก็ได้ไปวันเดอร์ฟูดอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนแบบมันเหมือนเป็นแบบ ไม่รู้สิเหมือนพอมันอยู่ด้วยกันปั๊บมันมีอะไรที่ให้ไปเล่นตลอดเงี้ยเหมือน
มาถึงตอนนี้ก็เลยแบบ จริงถึงเวลาจริงจังแล้ว
จริงจังเลย ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราจริงจังกันเลยทำ EP ทำเพลงจริงจังทำ MV จริงจังแล้วเราก็
ใช่เพราะเรายังไม่เคย
ไปทัวร์กันเลยอะไรอย่างเงี้ย
In the middle of the night, I cry, I cry. Do I have to taste? You're mine, you're mine. In the middle of the night, I cry, I cry. Do I have to taste? You're mine, you're mine. But don't you go, but don't you go.
วันนี้เรามาทำโปรเจกต์กับ Asiola นั่นเองค่ะ Asiola คืออะไรคะ
คือแพลตฟอร์มที่ใช้ ระบบ crowdfunding ค่ะ crowdfunding คือ
ก็คือการ ระดมทุนนั่นเองนะคะ การระดมทุนก็คือ ผู้ฟังผู้ชมทุกคือใครก็ได้ สามารถ support โปรเจกต์ที่เรากำลังจะบอกได้ โดยการช่วยระดมทุนแหม <laughs> ก็ เราก็จะมาทำ EP กันเองนะคะ EP จะมีเป็นรูปแบบออกมาเป็นไวนิลนะคะ แผ่นไวนิลแล้วก็จะมี digital track ก็คือสามารถโหลดได้ตาม iTunes หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็นอกจากไวนิลแล้วเราจะมีตัว DVD ซึ่งDVD เนี่ยก็จะมีพวก MV นะคะ แล้วก็ Behind the Scene
แล้วก็มี เหมือน live session อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี special track
เออใช่ใช่ เออ Special Track ก็จะอยู่ใน EP ลืมบอกไป
ใช่แล้ว ก็
Special Track ซึ่งเราจะ collab กับ
ไม่ Yellow Fang ก็ The Connector เหลือทั้งสองวงเลยก็ได้
ต้องรอดูนะคะ
ต้องรอดู
แนวเพลงนะคะ
แนวเพลงของวงเรา
ก็จะเป็นหลักๆ ก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์แหละ
ใช่
จะเป็นเน้นพวกเครื่องดนตรีแบบอะไรอย่างนี้แบบ เป็นการแบบ
เอาเสียง ambient เนี่ยมาทำเป็นเสียงเพลง่ด้วย
ใช มันจะเป็นเหมือนทุกอย่างมาผสมกันอะสุดท้ายแล้วมันก็แต่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปอะ
มันก็คือ
My heart is cold down, my heart is cold I give you cold shoulder 'cause I'm feeling better.
ก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะ support ทำให้โปรเจกต์ที่เราพูดไปเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆ ให้มันมีในวงการเพลงไทยวงการศิลปะไทยมีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นจากคนที่มีไอเดียสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ support พวกเราได้นะคะ เพราะว่าจริงๆไม่ต้อง support กันเยอะไม่ต้องแบบให้ในเป็นแบบเยอะๆ
เคยคิดกันไว้ว่าแบบเลโก้ชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะแบบแค่2 เซนแต่มันมาจากแบบทุกๆคนแล้วมันแบบสามารถสร้างเป็นแบบประติมากรรมชิ้นใหญ่ได้ใน
มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ คือเราก็จะมีสิ่งตอบแทนให้ ซึ่งก็สามารถไปดูได้ในเพจ
reward
ซึ่งเรา
ใช่
ก็มี reward ที่น่ารักหลาย ๆ อัน อย่างเช่น พวกเราจะพาไป make over หรือไปช้อปปิ้งหรือว่า มาเล่นกับพวกเราคือมันมีอะไรหลายอย่างมาก
อ๋อมีก็
แล้วก็มีของต่างๆ ที่แบบเราก็ตั้งใจอยากจะประดิษฐ์เองอะไรเงี้ยค่ะ
เออ <coughs> ก็อาจจะมีเสื้อเนาะแล้วก็มี
มีเสื้อมี accessory ที่ทำจากแบบ knob ของ synthesizer
เนาะซึ่งคือมี
มีแว่นตา
แว่นตาที่เราใช้
ที่
perform จริงๆเล่น
ใช่แล้วก็มีแว่นตาที่แบบถ้าเกิดใส่แล้ว มันก็จะเห็นแสงแบบวิ่ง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 อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีเสื้อคลุมด้วยเสื้อคลุมที่เราใช้เล่นอะ
ใช่
แบบมีไฟ
ใช่ก็คือ reward ก็เยอะมาก แล้วก็มีไป hang out กับสัตว์เลี้ยงมันด้วยค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องฟังของเราบ้าง เข้าไปเจอพวกเราได้ที่
www.asiola.com.